กันทั้งที
ขอบคุณมากนะ
พร้อมไหมทุกคน เดี๋ยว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 
ไปนะคะ
ทุกคนครับ
เดี๋ยว เอาแล้วนะพร้อมนะพร้อมพร้อมนะโอเค
สามสอง
พี่พี่เสกค่ะ
อ่ะการกลับมา
คอนเสิร์ต ค่ะของ
ครับ
ค่ะ
LOSO Original ค่ะพี่เสกค่ะความพิเศษมีอะไรบ้างคะพี่
ครับ คราวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจากวง LOSO original เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อตามไปด้วยวง SEKLOSO ด้วยนะครับ เรียกว่าเล่นกันสองวง เอาเพลงที่ขนมาร้องในวันนั้นเนี่ยคงจะเยอะน่าดูแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
ค่ะ
การจุดประกายนี่คือการกลับมานี่คือเกิดจากอะไรคะพี่เสกคะ
ก็เกิดจากที่ผมไม่ได้เจอใหญ่กับพี่กลางนานแล้วนะครับ แล้วก็มีความคิดถึงกัน แล้วก็นัดกันนัดเจอกันนัดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ปรับความเข้าใจในเรื่องเก่าๆเนี่ยนะครับ ว่าที่ผ่านมาเราเองก็ต่างก็มีอัตราด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วก็พอได้กอดกันได้น้ำตาซึมกันเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ พอผ่านไปสองปีแล้วก็มีทาง Create เนี่ยติดต่อว่าจะทำคอนเสิร์ตเราก็รับปากตกลงนะครับ
เรียกว่าไปเคลียร์ใจกันวันนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
สิ่งที่มันค้างคาอยู่มันได้หายไปไหมคะ
หายหมดเลยไม่เหลือเลยแล้ว
หายหมดเลยสบายกินเหล้าด้วยกันสองสามคืนก็หายแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นยังเด็กมาก ตอนที่แยกตัวกันไปเนี่ยเด็กมาก
ใช่ครับ
อายุจะยี่สิบกว่านะ
ใช่ใช่คือคือคือการเอ่อในวันโน้ตนะฮะมันคือเราเราทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นการทะเลาะกันแบบคือคือมันไม่ใช่เรื่องอื่นอ่ะคือ
อืม
ส่วนมากเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องเงินคือเราไม่มีเรื่องพวกนั้น
อืม ใช่ใช่
เราคือเรื่องอัตราคือต่างคนต่างแบบคือเราเป็นวงที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็แต่งานหมดเนี่ยเราเป็นเป็นคนทำเองหมด
ค่ะ
อืม
เราจะมีเขาเรียกว่ามันมีอีโก้มีอัตราว่าเฮ้ยกูก็ไม่กลัวใครพอเสร็จแล้วก็เลยก็เหมือนแบบวันหนึ่งก็กูกูกูก็ไม่กลัวมึง
ก็กลับมารวมกัน
อะไรเงี้ยเสกก็แบบเอ้ยกูก็อะไรเงี้ยมันแค่นั้นเลยนะครับพอพอวันหนึ่งซึ่งเราได้กลับมามันแค่เคลียร์กันนิดเดียวนั่งคุยกันบอกเออว่ะพวกเรายังเด็กเว้ยมันแค่นั้นเลย
ครับ ใช่ตอนตอนนี้เรียกว่ามันตกผลึกแล้ว แล้วก็อายุเราก็ห้าสิบกันแล้วนะครับ
อืม
อ่า
ก็เรียกได้ว่าผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่
เมื่อกลับมารวมกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็รักกันมากกว่าเดิม
อืม
เสียดายไหมคะว่าช่วงเวลานั้นมันน่าจะเคลียร์
แล้วแล้วพี่กลาง
ผ่านไปยี่สิบกว่าปี
ใจกันได้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันนานไปหรือเปล่ามันช้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมผมว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้นะผมว่าชีวิตก็ต้องเป็นแบบเนี้ยมันต้องสุขทุกข์ขึ้นลงอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ อืม
ต่างคนต่างก็ต้องต้องต้องมีหนทางตัวเองแล้วก็วันหนึ่งถ้ามันมาบรรจบกันแบบนี้มันก็ผมมันยิ่งรู้สึกดีนะพี่กลางนะ
ดีดี
นะ โอเคอย่างผมเนี่ย
น่ะ พี่กลางเขาไปเป็น
อ่า
อาเซียขายอาหารมาแล้วเนี่ย
<laughs> ก่อนหน้านี้ผมก็ก่อนกลับมา
กลับมาเล่นดนตรี
LOSO ผมก็ไปทำ sound engineer ก็ทำให้ศิลปินเนี่ยแหละครับก็อยู่วนเวียนอยู่ในนี้แต่ว่าไปอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
จุด
เออ
แล้วก็
จุดเริ่มต้นที่โทรหาเพื่อนๆกลุ่มไหนคะพี่เสก
ผมนี่แหละฮะผมละประสานไป
เสกเลย
สั่นไหมคะตอนที่แบบครั้งแรกที่จะกดโทรหา
ช่วง
ผมน้ำตาซึมเลยนะที่คุยกับใหญ่ตอนแรกอ่ะ
ช่วง นี่นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือช่วงช่วงที่กลับมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่า ชีวิตพี่เสกก็ถึงจุดที่เรียกว่าพีคสุดแล้วตอนนั้นนะ
อืมอืมใช่ใช่
อืม
อ่าช่วงช่วงที่เขา ไลฟ์นะช่วงนั้นนะฮะก็
ไลฟ์มานาน
เราเนี่ยมีความเป็นห่วงอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะเข้ามาหายังไง ก็ก็มองอยู่ห่างๆจนกระทั่งสุดท้ายเพื่อนก็ไปรักษาแล้วก็ออกมาพอพอออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีโอกาส
อืม
ได้ได้ได้มีคนที่เขาเชื่อม เชื่อมต่อเอ่อนั่นให้ใช่เอ้ยพี่พี่เสกเขาคิดถึงพี่ใหญ่นะอย่างเงี้ยพี่เอ้ยพี่ก็อยากคุยกับมันอยู่แล้ว
เป็นกาวใจ
เราอยากคุยกันหมด
อ่า
พอคุยครั้งแรกก็ นะร้องไห้เลยอืม
คลิกเลยใช่ใช่
แสดงว่าพี่เสกน้ำตานำมาก่อนเลยอะคะ
เป็นนักร้องนำ
มันซาบซึ้งอ่ะ
มันซาบซึ้ง
เหมือนเพลงเราและนายนั่นแหละ
อ่า
เออ
จะไม่ทิ้งกันตลอดไป
ใช่
เออบรรยากาศเก่าๆนั้นคือกลับมาไหมพี่วันที่เรารวมตัวกันแรก
กลับมา
กลับมาครับนั่งนั่งดื่มกันนั่งคุยกันแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
ก็ดีหมด อ่า
ความเข้าขาในการเล่นดนตรีเมื่อกี้คือมันเหมือนยี่สิบแปดปีที่แล้ว
ก็
ก็ผมว่าไม่แตกต่างมากนะแต่เมื่อก่อนอาจจะสดกว่านี้แต่ว่าคราวนี้ก็จะเก๋ากว่า
ก็ อ่า อ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเฟี้ยว
ครับ
ความเฟี้ยวความอะไรก็จะลดลงไปอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นความ ความเก๋าความ
ความเก่าความแก่
ความอะไรนิดนึง
แต่มีอะไรที่ต้อง
เพลงเพลงที่เคยเร็วๆอาจจะลดให้มันช้าลงหน่อย
ช้าลงอ่ะ
ๆปีช้าหน่อย
แต่มีอะไรต้องปรับต้องจูนกันใหม่บ้างไหมคะเพราะหายกันไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมว่าไม่ต้องจูนหรอกเพราะเมื่อก่อนเราก็เล่นด้วยกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพลงก็เป็นเพลงที่เราเคยเล่นกันมาตลอด
อืม
อ่า
ค่ะ
ครับ
อย่างแฟนๆก็ดีใจที่แบบว่ากลับมาแบบ LOSO Original กลับมาครั้งนี้
ครับ
ได้เห็นภาพนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆ
คือ
ไป
คือรอบนี้รอบนี้มันจะพิเศษในเรื่องของเพลงครับเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย เพลงของ LOSO เนี่ยมันมันไม่ได้มีเพลงที่ที่ว่าเออเล่นแค่กีตาร์เบสกลองนะมันจะมีออร์เคสตรามีเครื่องดนตรีหลายๆชิ้นซึ่งสมัยก่อนเนี่ยที่เราทัวร์คอนเสิร์ตเราไม่สามารถจะเล่นเพลงพวกนี้ได้
ใช่ใช่ อืม
แต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ย เราก็สามารถที่จะ เสกสรรปั้นแต่งไปได้เต็มที่
เราจะเอามาด้วยครับพวกเครื่องสายอะไรพวกนี้เราจะมาเลือกด้วย
อ่าก็คือจะบอกว่าเพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนเลยเนี่ย
ฮะ
ที่นี่จะจะจะมีคอนเสิร์ตนี้
ยกตัวอย่าง
โอ้เยอะแยะเลย
<laughs> แขกรับเชิญอย่างเมื่อกี้
ท้าวสุรนารีอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
อ่าซึ่งซึ่งใน
กูเล่นไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเอาคนอื่นมาเล่นด้วย
พี่ต้อมโซโล่แล้ว
คือ คือก็อย่างเพลงเนี้ยเพลงนี้ใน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  original นะฮะ อ่าจะมีเครื่องสายเครื่องเอ่อเครื่องสายเครื่องสีแล้วก็มีมีคอรัสเป็น
ค่ะ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
ผู้หญิง มีคีย์บอร์ดมีคอรัสเป็นผู้หญิงซึ่งอ่าสมัยนั้นเราใช้คุณปานธนพรเป็นเป็นเป็นคนร้องเพลง
อ๋อ อ่า
มาช่วยลองคอรัสให้
นี้นะครับ อ่าสมัยโน้นนะนะ
ค่ะ
เกือบจะยี่สิบห้าปีที่แล้ว
อืม
อย่างแขกรับเชิญเองเมื่อกี้ก็เปิดตัวน้องเสือเลยบนเวทีใช่
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะ
น้องเสือ
ไหมฮะ
อ่ามา
เจอพี่เสือเลยครับ
น้องเสือ
เอาวง
อ่า
มาพี่เสือพี่เสือเข้าข้าง
วงวงโลโซใหม่เข้าด้วยนะคะ
วงมาด้วยวงมาด้วยจ้ะวงมาด้วยจ้ะ
มาเลย
เออ
อ่าเอาเสืออยู่กลาง
มา
อะไรไหม
อุ้ยระหว่าง
อ้าว
โอ้
มันจะพอวะ โอเคพอไหมจ๊ะพอไหมโอเค
อ่าโอเคได้ได้ได้
อย่างน้องเสือนี่ยังไงคะพี่เสกคะเพราะว่าเรียกว่าดูชิมลางคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้วหรือยังไงคะ
ครับ ใช่ใช่อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า เสือเขาตามไปเล่นคอนเสิร์ตกับผมตลอดเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศนี่ไปด้วยตลอด
ฮะ
เขาก็ซึมซับมาผมผมไม่คิดเลยว่าเขาจะร้องเพลงเป็นนะ
อ่า
จนอยู่มาวันหนึ่งเขากลับมาจากวอชิงตันดีซีเนี่ยเขาไปร้องคาราโอเกะกับผมแล้วก็ไปร้องเพลงพวกอะไรของเอ็ดชีรันให้พ่อฟังนะ
อ่า
ก็ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ลูกสงสัยจะมาทางเราแล้วก็ร้องแรปด้วยนะครับ
อืม
ฮะ
ก็ดีครับ
อืม
แล้วดนตรีมันจะเป็นแนว rock and roll เหมือนคุณพ่อไหมฮะบนบนเวทีพี่พี่เสกว่าไง
พี่เสือทำดนตรีแบบไหนลูก
มันแนวแรปแนวฮิปฮอปเลยครับใช่คนละแนวกันครับ
แรปฮิปฮอปอ่า ใช่
แล้วจะมีการก็คือ collab กับคุณพ่อแน่นอนบนเวที
ใช่ครับในในงานนี้มี collab กันครับแต่ว่ายังไม่อยากเฉลยอะไรมากครับให้ให้ให้รอดูว่าเป็นยังไงใช่ครับใช่ครับ
อ่า ไปเซอร์ไพรส์บนเวทีเนาะ
เสือเขามีเพื่อนเข้ามาด้วยเป็นแรปเปอร์
เอ้ยเอ้ยพ่อยังไม่
อ่า
เฮ้ยเฉลย
ต้องเฉลย
<laughs> พ่อเฉลยหมดแล้ว
แต่แต่ก็บอกเออผมไม่ได้มาคนเดียวครับก็
เออ
เออ
ใช่มีมีเพื่อนๆชาวแก๊งมาด้วย
พ่อเขาเก็บความลับไม่อยู่เลย
<laughs>
เมื่อกี้บนเวทีก็มีพี่ดงพี่ดาอะไรก็บอกไปหมดแล้ว
บอกหมดละ
จริงๆแล้วบอกได้ไม่ใช่เหรอบอกได้ป่ะ
ได้แล้วแล้ว
บางคนอยากเซอร์ไพรส์แล้ว
เออ
แล้วแต่แล้วแต่
แต่พี่เสกเลยค่ะ
อ่า
เอาพี่ดาคนแรกแล้วกันน้องดาคนแรกแล้ว
อ่า
อ่าแล้วก็เป็น
กันส่วนคนอื่น
ยังไม่หมดแค่นี้
เซอร์ไพรส์ไปเออมันมีหลายคนมีหลายคน
หลายคนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยไปทาง
เออ
Facebook ของผมนี่นะครับว่าใครเป็นแขกรับเชิญบ้าง
แต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมคะ
เออ
สนุกแน่นอน
ห้าหกคนที่เหลือ
สนุกสนุกสนุก
ครับสนุกแน่นอนก็เป็นคนที่รักกันนะครับ
อ่า แล้วแล้วพี่แล้วหลายคนถามหาพี่รัฐขึ้นยัง
พี่รัฐก็เดี๋ยวผมจะเชิญมาด้วยนะครับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนพี่รัฐไม่ค่อยสบายนะครับ
อืม
เอ่อถ้าเชิญมาก็อาจจะเล่นสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวต้องต้องต้องโทรไปถาม
ครับ
ว่าไหวหรือเปล่า
คอนเสิร์ตในครั้งนี้สามชั่วโมงพอไหมครับพี่เสก
น่าจะประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ่าอย่างต่ำต้องสามชั่วโมง
ไม่เกินใช่ไหมครับพี่เสกครับเกินไหมฮะพี่เสกว่า
ครับ ไม่เกินครับไม่เกิน
เออ
ตอนนี้แก่แล้วเล่นไม่ค่อยไหว
อ่า
แต่ว่าจะสู้เต็มที่สู้เต็มที่
เราเรา เราต้องพูดไว้ก่อนว่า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 ไม่เกินนะครับ
เออไม่เกินไม่เกิน
เออ
ตอนนี้คือวาง
อ่า
ร่างกายพร้อม
ไว้คือหนึ่งรอบ ถ้าเกิดมี คนขอให้เพิ่มรอบอะค่ะพี่เสก
อืม
ถ้าโซเอาก็จะจัดอีกเพิ่มได้นะครับ
อ่า อ๋
อ่า
แต่ตอนนี้วันที่หกก่อนนะครับหกกรกฎาคม
อ
เออ
นะครับ
ยังตอน
ตอนตอนที่ประกาศไปแฟนๆมี feedback ยังไงบ้างคะเออจะแบบโลโซดิจิทัลจะ comeback อะไรอย่างเงี้ย
ผมมองจากสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ผมรู้สึกว่า feedback ดีมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมา ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมแค่ไหนคะพี่เสก
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ตอนนี้อ่า
ต้องฟิตร่างกายกับสามชั่วโมงที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้าง
สามชั่วโมงนี่ไหวอยู่แล้วเพราะมีน้องมาช่วยด้วยมีน้องๆมาหลายคนนะครับมาช่วยร้องด้วยผมไม่ได้ร้องคนเดียวแต่ถ้าสามชั่วโมงคนเดียวนี่สงสัยจะต้องไปฟิตร่างกายหน่อย
อ่า
พูดถึงแฟนๆหน่อย
ฝากคอนเสิร์ตได้ด้วยเลย
ยายยายฝากหน่อยยาย
ซื้อบัตรได้เมื่อไหร่
ก็อย่างที่บอกนะครับเรา คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งครั้งล่าสุดที่เล่นนั่นคือคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อนนะครับซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบสามปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เชื่อมต่อ LOSO กับแฟนเพลงอยู่ก็คือบทเพลงแล้วก็ภาพคอนเสิร์ตในวันนั้นนะครับก็คือ เด็กรุ่นหลังที่ที่ยังติดตาม LOSO อยู่เนี่ยก็แน่นอนเขาไม่เคยเห็นเราเล่นด้วยกันอยู่แล้วเขาก็ดูจากคอนเสิร์ตนั้นนะครับแล้วก็ฟังเพลงเก่าๆของเรา วันที่หกนี้แหละครับมาดูของจริงกันนะครับน้องๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ดีใจมากครับ
การรอคอย
ที่สุดการรอคอยครับ
พี่เท็ดดี้ฝากหน่อยครับพี่
ครับก็อยากให้มาดูนะครับ เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ ครบถ้วนทุกกระบวนความครบถ้วนทุกเพลงฮิตแล้วก็ทุกเพลงที่อยากฟัง
จะได้เห็นพี่เท็ดดี้ร้องเพลงในคอนเสิร์ตนี้ด้วย
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
ถึงชูกำลังหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ได้สิ
อ่า
ก็เจ๊งไปแล้ว
เป็นเจ้าสัวไปแล้ว
ใช่ครับเจ๊งไปแล้วเนี่ยครับ
ยังไงคะตอนนั้น
เขาเขาเรียกว่าหยุดหยุดการเคลื่อนไหว
หยุด คือผมบอกตัวเองว่าถ้าผมหมดร้อยล้านนี่ผมจะไม่ทำต่อ ซึ่งก็หมดจริงๆ แต่ว่าก็ก็โชคดีที่ยังมีเงินเก็บอยู่แล้วก็ซื้อที่ดินเก็บไว้เลยครับก็ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่เครียดอะไรมากแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ไม่มีเงินเก็บเลยนี่สงสัยจะเครียดมากก็หมดไปเป็นร้อยล้านจริงๆครับ
ร้อยล้านนี่ระยะเวลากี่ปีพี่เสกครับ
สองปีกว่าครับ
โอ้
สองปีกว่า
เรียกว่าเรียกว่าเป็นการทำธุรกิจที่ผลาญ สุดๆเลยนะ
ซื้อประสบการณ์ซื้อประสบการณ์
โอ้สองปี
เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากบทเรียนที่ราคาแพงมาก
คือตอนก่อนก่อนที่จะถึงร้อยล้านนี่คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบถอดใจมาก่อนใช่ไหมพี่เสก
คือก่อนที่จะถึงร้อยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกถอดใจแล้วแต่ว่ายังสู้ต่อเพราะว่าลูกน้องนี่ก็บอกว่าบอสต้องสู้นะเราก็สู้ด้วยกันแต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันต้องลงทุนมากกว่านั้นเยอะนะครับอย่างน้อยต้องมีสักสามร้อยห้าร้อยนะครับ
มองมองว่ามันพลาดตรงไหน
ผมว่าเราเงินเราไม่พอเงินเรามีไม่พอแล้วก็โรงงานผลิตของเราก็ไม่มี
เกี่ยวกับการทำธุรกิจ
ไม่เข็ดนะก็อยากจะทำอีกแต่ว่าต้องดูก่อนว่าจะทำธุรกิจเรื่องอะไร
แต่ไม่เอาโลโซดีกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
มีคนถามเยอะมากเพราะว่าหลังจากที่สื่อมวลชนออกข่าวไปเนี่ยมีคนถามว่าอยากจะร่วมธุรกิจด้วยแต่ผมก็ยังไม่พร้อมนะครับตอนนี้
จะเป็นไปได้ไหมคะถ้าสมมติมีคนมาร่วมลงทุน
เป็นไปได้นะต้องปรึกษาคุณการก่อนการเขาเก่ง
การบัญชี
การเขาเก่งกว่าผมเรื่องนี้
เอออันนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรถึงแบบคนรุ่นใหม่หรืออะไรอย่างนี้ที่เขาอยากทำธุรกิจไหมคะพี่เสกว่าต้องระวังอะไรถึงไม่ให้แบบ
ต้องต้องศึกษาธุรกิจให้ดีนะครับแล้วก็ต้องมีทุนที่สำคัญแล้วก็พนักงานก็สำคัญมากนะครับก็ขอให้ทุกคนอยากจะคิดจะทำอะไรทำธุรกิจต้องคิดให้ดีเพราะว่าธุรกิจมีความเสี่ยงแล้วมีเรื่องขาดทุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
เดี๋ยวอยากที่ดินที่โพสต์ไปมีคนติดต่อมาขอซื้อ
ไม่ขายครับไม่ได้ขายแต่คุณการบอกมีคนติดต่อมาซื้อเยอะครับครับ แต่เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ให้น้อง
เก็บไว้ให้ลูกๆครับ
เสือทำต่อนะ
ขอบคุณนะสวัสดีครับขอบคุณที่มานะ